ถ้าภูธัชชัยไม่ MVP วันนี้ห้ามนอนนะ
ผมจะได้นอนไหมอะพี่
เอาเลยครับเรามาลุ้นนะครับภูธัชชัยถ้าไม่ M ก็ ไม่ต้องนอน
คนอื่นล่ะคะแอด
ได้ครับ
คนอื่นด้วยไหม แม่ตัวจริงไหมครับ
แม่ตัวจริงไหมครับ เอาแล้ว
ตัวจริงค่ะลูก คีล่าแม่ดูอยู่ ไปค่ะ
ชอบอ่ะเอ้ยดูป่าเราเลย
ไปค่ะ สวยงามนี่เอาสิเอาสิเอาสินี่เอานั่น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 
พอเลนมันแรงจังวะ
อุ้ยสวยงาม อืม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ด้วยครับผมไม่กินนะเฮ้ยเปิดบาทมาบูรใจปีเอาว่ะโอกาสเอ็มมา
เอาค่ะเอาค่ะอ้าว
ให้พี่ปล่อยให้พี่ปล่อยให้
โซโล่
เฮ้ย double kill เกมนี้มันเมมว่ะ
ลูกครูลูกครูต้องการนอนใช่ไหมครับดูจากการเล่นแล้วดู ดูหิวก็หาย ดูหิวก็หาย
อะไร อ่ะตีเลือดไม่ลดเลยกูรั่วว่ะ
บอล
สวยค่ะ
เจอตัวอะไรวะเนี่ย
ดูอยู่ค่ะ
ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยให้ เอ้า
คีล่าคีล่ามาคีล่าไม่ดูอยู่ลูกคีล่าคีล่ามา คีล่าเหรอ
เข้าฟ้าเดี๋ยวผมไปดูฟ้า มีแนวโน้มจะเข้าฟ้านะฟอเรนติโน่เดี๋ยวนะเข้าไป เนียนดาร์กไอ้สัตว์
ดูอยู่ดูอยู่ดูดูอยู่
หมดน้องปูปลาหมดสวย
ดู ดูอยู่ดูอยู่
คีล่าบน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 
ดูอยู่ค่ะ
ไปลงไปลงคีล่าบน
ดูอยู่ค่ะ
ไม่ลงคีล่าบนมันยาวบนคืน
ไม่ ดูอยู่
เล่นได้นะเล่นได้นะ
ไหวลูกไหวไหว
คีล่าอาจจะเอลซ้ายนะระวัง
ไปค่ะลูกกูเอาค่ะลูกลูกกูลุยค่ะลุยค่ะลุยค่ะลูกลุยค่ะสวยงาม
โอ้โห เอ้ย
ต่ออู้สวยงาม
เดี๋ยว
ลูกกูเอาเรื่อง
ไอ้ห้าศูนย์ไอ้เหี้ยมึงจะบ้า
กูรีบนอน
อยากนอน พี่หญิงสวัสดีครับ
สี่สามสอง
บอกนะ
สวยงาม
สวย
เดี๋ยว
สวยลูกกูสวยค่ะ
ชีวิตเราไม่มีตกแล้วมันดีขึ้นจังวะ
ดูแม่อยู่ ลูกไปดูคนอื่นบ้างได้ไหมลูก จะดูอะไรกันแต่สตรีแม่เนี่ย
น้องปาล์ม ขอบคุณครับผม มา มา มาฮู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  ตัวกูมันขี้กาก เฮียตีแม่งเลือดไม่ลดเลยอะ
มันอยู่กับผม
ไม่กลัวแม่เลยเหรอ บอลเลนไม่กลัวแม่ solo queue
นี่สวยครับ
บอลเลนไม่กลัวแม่เลยเหรอ โอ้โอเค
ยังไงไม่มีฟิกผมยิงไป
ได้ค่ะมาเลยลูกมาเลย
ยิงไปข้างบน
เฮ้ยนิวล็อกแล้วว่ะกูเล่นนานไปแล้วมั้ง
สวยค่ะขวามาแล้วค่ะ ฝากกลางหน่อยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวน้องภูวนฟาร์มอยู่แล้ว
โอ้ยฟอร์เรนมาตายแล้ว
แม่ระวัง
ดูอยู่ค่ะอ่าดูอยู่ลูกดูอยู่ลูกยิงไปลูกยิงไปยิงไปลูกยิงไปยิงไปยิงไปลูกยิงไปยิงไป
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงไปลูกยิงไปลูกยิงไปยิงไปลูก
หนึ่ง
แม่ดูอยู่เหรอโอ้
ไอ้นี่ก็ขยันพิมพ์กันอย่างว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะแพ้อยู่แล้วเพื่อน เออไก่บีอ้าวอีเวนอ้าว
แอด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 มองแอดแอด
มองกล้องใช่ไหม
มองกล้องแล้วก็แบบว่า
กีล่า ห้องตาย
<laughs> นี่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 
เฮ้ย ขอบคุณครับเจ็ดร้อยสิบยี่สิบเก้าบาท น้องอะไรอ่ะ
ชอบ
อะไรอ่ะ
แล้วแอดกาล่าเลยแอด
แม่แม่ผมยิงไปนะแม่รอจับ
ได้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 
น้องวายบีเลิ
คนแม่จะโดน
โดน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 
ฟขอบคุณนะครับ
สวยสวยสวย
เราไม่ต้องแบบไปถึงดูอยู่เลย
คีล่าคีล่าคีล่า
ทำไมหืม
พี่
ใครแม่งเป็นคนเริ่มต้นเรียกกูไก่บีวะไอ้เวน
รอรอรอน้องภูก่อนพี่ผมผมกลัวผมได้เอ็มอ่ะ
แอดแอดพูดถึงพูดถึงอะไรนะชื่ออะไรนะคนเมื่อกี้โอ้ย
ไปยิงเปิดให้อันตีไปแล้วโดนคีล่า
ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะดูอยู่ลูกดูอยู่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 
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห
ค่ะดูอยู่
เอาเลย
กูโดนเหี้ยอะไรโคตรแรงเลย
ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ยังได้อีกอะไรวะ
ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ
ดึงมาดิ
ยิงยิงได้ค่ะดูอยู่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 ค่ะแคลรี่ดูอยู่ลูกดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ มาค่ะดูอยู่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 
เฮ้ยภูอย่าทิ้งพี่
ดูอยู่ดูอยู่
<laughs> เกือบ
ดูอยู่ดูอยู่
กูเกือบตาย
ดูอยู่ดูอยู่
ภูรอน้องภูรอพี่ยิงกันตีไปน้องภู ต้นโดนทอนโดนทอน
เฮ้ยโดนเหี้ยโดนฟอร์เรนขอบคุณมาก
นี่เป็นไงไหนลูกสเต็ปยกหลอกโอ้ย
ไม่ไหวกับเลือดกูละกูมา ฟ้ามันมีนะฟ้ามันมี
ถอยกันนะคะลูก
วิขอบคุณนะครับขอบคุณที่เลี้ยงน้องภูภูลูกชายหนูอืมขอบคุณครับวันนี้มาว่ะหนึ่งพันบาทขอบคุณนะครับ น้องภูต้องมาบ่อยๆแล้วพี่แบบกินโดเนทฟรีเลย
และบัฟฟ้าจะเป็นของใครถ้าไม่ใช่ของแม่
สั้นนี้ต้องแบบซูพีมเป็นอย่างน้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่สวัสดีครับต้องอะไรอะ ฆ่าได้ตัวเดียวจริงดิเกมนี้ เออ
น้องภู ยิงกันตีให้
อืมอืมโอ้ เขาไม่โดนเขาเขาดึงไม่โดน
เมียดแม่งโคตรแรงเลย
เล่นล่างก็ได้พี่เดี๋ยวเราเผลอจบบ้าน
เออ จบแม่งไปเอาดาวไว้ก่อน ไม่ดูนานเลยขอโทษจริงๆโอ้ขอบคุณครับ
โดน
ไม่ขอโทษหรอกครับ พี่สนุกมันก็จะมีคนดูพี่เองอะ
ไม่โดน
โอ้ยโอ้ยแรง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  โอ้ยใครวะ
อุ้ย รอบ
โอ้ยโดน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 
ที่เหลือฝากด้วย
ดูอยู่ค่ะดูอยู่ค่ะ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ค่ะดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับนิ่งเลยครับโดนแรงเทสครับ
ไม่ไม่ขึ้นแล้วนะอันนั้นผมไม่ขึ้นแล้ว สองแล้ว ขอดูแป๊บ
สวยงาม โอ้ยโอ้ยโดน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 
ยิงอันตีไปนะ โดนพี่โดนตีโดน
โดนโดนดูอยู่ค่ะดูอยู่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  ดูอยู่พี่ล่างไม่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ลูกพอเล่น ดูอยู่ค่ะตัดเลือดแล้วลูกตัดเลือดแล้วตัดเลือดแล้วดูอยู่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 
โอ้
ดูอยู่ดูอยู่ เก่งจุงแม่
ต้องให้แบบพูดเพราะขนาดไหน <laughs> ถ้านึกอะมีคำว่าพ่อง อันนั้นแหละแค่นั้นเลย
หาหมอ
เฮ้ย MVP จริงว่ะเดี๋ยว
ได้ลงได้ลงแล้วกูได้ลงแล้วลูก
เฮีย เห็นป่ะ MVP จริงว่ะแบบว่าไม่ไม่ได้มีใครแบบอวยเวอร์ด้วยนะไปเรื่อยแล้วนะ
รอดแล้วครับ